花开，花谢在共享。
หน่อย ครั้งหน้าเดี๋ยวข้าค่อยมาหาเจ้าใหม่
เอ้ากำลังฟินเลย
อ๋อ
ไปแล้ว
เสียดายจัง
และกรงเล็บเหยี่ยว ยิงดวงตะวันอันร้อนแรง
อาอิน
อืม
ฮะ
อืม
อาจิน
เอ้าอาอินนี่เจ้ารู้จักเทพสงครามผู้นี้ด้วยเหรอ
นี่คือศิษย์พี่กูจิ้นของเขาต้าเจอค่ะ
ฮะ อ๋อกิ๊กเก่าละสิ
ท่านมาหาข้าเหรอ
อ๋อ เออในงานหลิงเหยาเทพสงครามจะไปต้องสวมชุดศึกข้าเพิ่งเข้าทำงานในตำหนักสวรรค์ยังไม่มีชุดที่เหมาะกับตัวจึงมาตำหนักอาวุธเพื่อสั่งทำสักชุด
ให้ข้าจัดการเองวันนี้มีมาหลายแบบเลยนะ
แหม
ข้าช่วยท่านดูก่อนนะ
ดูกระตือรือร้นดีนะ <laughs> อืม
อาอิน ขอถามเจ้าสักเรื่องหนึ่งสิ
ฮะ
ฮะ
ในตำหนักอาวุธนี่มีต้นอูถงไหม
เออ
อืม
ท่านอยู่ในตำหนักสวรรค์มีข่าวของต้นอูถงแล้วเหรอ ตำหนักอาวุธเหมือนว่าจะไม่มีจริงๆ
แต่ในตำราโบราณบอกว่ามีต้นอูถงต้นหนึ่งอยู่ในตำหนักอาวุธ
ฝูเฉิน
ฮะ
ท่านอยู่ที่นี่มาหลายปีขนาดนี้ท่านรู้หรือไม่ว่าที่นี่มีต้นอูถงอะ
ต้นอูถงเหรอ เอ๊ะไม่มีนะไม่มีอะ
แต่ในตำราโบราณบอกว่ามีไม่ใช่เหรอ
แหมในตำหนักอาวุธจะไปมีต้นไม้เทพได้ยังไงเอาละเอาละไม่ต้องพูดให้มากความรีบไปวัดตัวก่อนจะได้รีบตัดชุดให้กับท่านเทพสงครามอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
เอา ก็ไปสีไปวัดขนาด
เอ๊ะ
<laughs>
อ้าแขนออก
ฮะ
ฮะ
อุ๊ย
โอ้ย
อืมอุ๊ย
เจ้าดูสิเจ้าดูสิดู
ใช่อย่างที่คิดเปล่า
เห็นเหมือนกันเปล่า
ถ้างั้นในตำหนักอาวุธมีอะไรที่หน้าตาคล้ายต้นอูถงไหม
โอ้
เออนี่
อย่างนั้นข้าก็ไม่รู้แล้ว
อืม
ที่นี่ทั่วสีที่ล้นเตียนไปหมดเหมือนว่าจะไม่มีต้นไม้อะไรเลยจริงๆอ่ะ
จริงเหรอ
ท่านอย่าเพิ่งขยับ
โอ้โหมีโอบด้วย
โอ้
โอบนานอย่างเงี้ยคนแอบดูก็ฟินตายเลยดิ
ใช่ฟิน
กอดกันด้วย
สุดๆเลย
อืม
อาอิน คือว่า
ฮะ
จู่ๆเหมือนว่าข้าจะนึกขึ้นได้ว่ายังมีเรื่องอื่นอยู่นิดหน่อย ครั้งหน้าเดี๋ยวข้าค่อยมาหาเจ้าใหม่
อะ
เอ้ากำลังฟินเลยไปแล้ว
อ๋อ
เสียดายจัง
โอ้ย
อะ สายเอวนี่